สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องอาชิ Channel วันนี้อยู่กับผมอาชิเหมือนเดิม แล้ววันนี้ก็จะมาดู อี พี ของกูดับฟักโดมซึ่งเป็น อี พี ที่เจ็ดสิบสี่นะครับ แล้วก็ไปดูกันเลยอ๋อนี่ไง เปิดภาพมาก็จะเป็น เฮ้ย เฮ้ยทุกคน Cameraman ตัวใหม่ว่ะยังไงทุกคน ที วี Man ตัวใหม่อะที่เขาปรากฏตัวมาใน อี พี เจ็ดสิบสามยังไงติดกล้องเหรอชูนิ้วไว้ด้วย Let's go ไปแล้วทุกคน เฮ้ยนี่มันพวก Skibidi นี่หว่า อุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันสะกดจิตให้เป็นพวกได้ทุกคนโคตรโหดเลย เออยังไงอะมันยิงเฮ้ยมันสะท้อนการโจมตีได้ เอาหัวของแกมา คือยังไงอะโอ้โหเอาหัวมันอย่างนี้เลยโคตรโหดโคตรโหดเลยทุกคน เอาหัวไปสแกนหน้าอีกเหรอโอเค แล้วก็พวกพันธมิตรเข้ามาได้ แล้วก็เฮ้ยโหดูดิเป็นซากเลยอะแล้วก็เฮ้ยนี่มันพวก Cameraman นี่หว่าออกมาออกมายังไงล่ะพี่ บางคนตายไปแล้วน่ะทำดีมากเฮ้ยโอ้โหพอหมดประโยชน์ก็ฆ่าทิ้งเลยเฮ้ยนี่มันพวกมนุษย์กลายพันธุ์เนี่ยนะทุกคนเขาฟังเทปนี่เหรออะไรอะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยทีเดียวตายเลยไหมนั่นน่ะเผาพวกมันซะสมองมันเน่าไปหมดแล้วโอ้ไม่นะเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันพี่ข้างรักนี่นะพี่ข้างรักยังไม่ตายทุกคนนั่นนี่มันอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มันเมื่อกี้ก็คือเป็นเผ่าของคุณดอมสตูดิโอก็คือมีนาฬิกาสวายแล้วก็ดิสอโอเคดูกันต่อเฮ้ยอันนี้มันคืออะไรน่ะ G-Man ที่อยู่ในร่างเอสตัวนี่เขาพูดว่าอะไรทุกคนผมฟังผมฟังไม่ออกนะดูนี่สิ ปิดกล้องนั่นซะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ยนี่ไงถูกถ่ายทอดสดใช่ไหม เฮ้ยนั่นไงไททันสปิเกอร์แมน ฉันเจอมันแล้ว ดูนี่ เฮ้ยนี่ไงทุกคนดีเจ Skibidi Toilet ไมเคิลแจ็คสัน เฮ้ยตัวนี้ไง เฮ้ยมันเจอกันแล้วว่ะสองตัว เฮ้ยดูเหมือนว่ามันจะเป็นพันธมิตรกันนะเฮ้ยมันจับมือกันทุกคน เฮ้ยจีแมน ทุกคนจีแมนยังไม่ตาย ตรงกลางอกจีแมนที่จะเป็นไอ้นั่นอ่ะมันดับไปแล้วทุกคน เนี่ย เฮ้ย โคตรโหดเลย ยังไง Skibidi ไอ้หน่วยสว่าน Skibidi หน่วยสว่านนะ ไอ้ Skibidi หน่วยสว่าน โอ้โหโดนดักทุกคนโดนดัก นี่มัน เมื่อกี้เหมือน jump scare ใน Five Nights at Freddy's เลยทุกคนว่าไหมเสียงเหมือนกันเลย ต่อไป นี่เป็นตัวที่มันอ่อนแอ ไททัน camera จะไปด้วยเหรอ ห้าวจังเจ้าสองคนเนี่ย พวกนายต้องกลับบ้านไปซ่อมก่อน เฮ้ยไททันสปิเกอร์แมน โหดูดิพี่แกเศร้าเลยอะถอด เครื่องป้องกันที่หัวเลย นี่ไง สปิเกอร์แมนเต็มมาเลยทุกคนเฮ้ยนี่งี้ เมื่อกี้เห็นอะไรไหมทุกคน เมื่อกี้เห็นอะไรไหมทุกคนเดี๋ยวผมจะ หยุดได้ดูนะ ผมจะหยุดได้ดูนะ ทุกคนในที่สุดนี่ไงเห็นไหม เขาเคยปรากฏตัวมาแล้วนะครับ ผมขอเรียกพี่แกว่า พี่จุกแล้วกันเพราะว่าพี่แกเคยขับจุก Skibidi มาแล้วนะ นี่ไง อุ้ย อ่ายังไงอะ พี่ไม่มีขาแล้วพี่ก็จะเต้นอีกเหรอ วันนี้พวกมันกำลังอ่อนแอศึกจะจบลงในวันนี้ไม่จบหรอกพี่ไม่ จับหัวหน้าของมันมาแบบเป็นๆ แกจะบ้าหรือไง หุย อย่าบอกนะว่าพวกเอสโตจะกลับมาทุกคน มันไม่มีแต่พวก Skibidi นะ มีพวกเอสโตด้วย เขาดูอะไรกันอะ เราดูมั่งดิ เราก็มีแท็บเล็ตเหมือนกันเนี่ยเออดู เฮ้ยทุกคน นี่มันพวกเอสโตนี่ว่าดูดิ ว่ามันลอยได้โดยที่ไม่ใช้ jetpack อุ้ย โอ้ไม่นะทุกคน แล้วถ้ามันมาบุกตรงที่เนี่ย จะเป็นยังไงอ่ะ ทุกคนต้องตายแน่ๆเลย อู้ทุกคนนั่นไงไม่ทันขาดคำมาแล้ว ให้คำลาจัดการมาหน่อยดิ มันพลิ้วจัดเลยเนี่ย โหมันมีแว่นอีกอ่ะ อุ้ย ไม่ไหวเลยนะอย่างเงี้ย มันเตรียมรับมือมาพร้อมเลย ยังไงอะอะไรอะ เออโห มาเป็นกองทัพเลยทุกคน มาเป็นกองทัพเลย อะไรสีเหลืองๆอ่ะ มันจะระเบิดเหรอทุกคน จะระเบิดเหรอ เอา หุยนี่มันอะไรวะเนี่ย มันตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย หนีก่อน ตอนนี้หนีก่อน ไททันคาเมล่าแมน ไททันคาเมล่า ไปกับไททันทีวีแมนก่อนตัวเนี้ย ให้ไททันทีวีแมนพาวับกลับฐานก่อน ไม่อยากสู้ กลับฐานด่วน ไททันคาเมล่า พี่แกจะเป็นยังไงมั่งวะ พี่ไททันคาเมล่าแบบสู้ไม่ถอยจริงๆนะ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะแต่งในเรื่องให้แบบ ไททันคาเมล่า กับสามไททัน warp warp ไปที่ฐานก่อน ตอนแรกอะไม่ต้องเที่ยวมาพูดคุยกันอยู่อย่างเงี้ย เฮ้ย ขอให้พี่แกรอดด้วยเถอะ โอ้ย พี่ไททันสปิเกอร์แมน พี่แกจะไปเข้าไปช่วยเหรอ ฉันเสียทั้งสองคนไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยรีบวิ่งไปก่อนเร็ว พี พี โอ วีแมนอะ โอ้โห มันไม่ให้หนีจริงๆนะทุกคน มันไม่ให้หนีจริงๆอะ โอ้ย ไม่นะ สักวันนะ ถ้าไททันคาเมล่าไม่ตายอ่ะจับไททันสปิเกอร์แมน ถ้าอัปเกรดมาแล้วจัดการในพวกนี้ได้อ่ะ บอกเลยโคตรมัน ไททันคาเมล่าจะรอดไหมวะ อ่ะงั้นเราไปดู Easter egg กันเลยว่ามีอะไรมั่ง นะครับทุกคน อ่า ตอนแรกเลยก็คือ ที่ผมเห็นนะก็คือ ไอตัวนี้เลย Speaker Man คนนี้เลยนะครับ เขามาแบบ หลายตอนเลยนะ นะครับ แล้วก็ พี่คนนี้น่าจะเพิ่งมาหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอสโลว์ก่อนนะครับทุกคน โอเค ฉากนี้ดูแล้วนี่ ฉากนี้ก็ไม่เป็นอะไรนะฉากนี้ก็ไม่เห็นอะไรนะทุกคน และนี่คือเขา เขาเอาเนี่ย ไปเปิดประตูให้พวก Cameraman เอาหัวเนี่ยโคตรเธอโคตรเดือดเลยทุกคน ใน อี พี เนี้ย เดี๋ยวน่าจะมาดูกันมั่งนะว่ามีใครมั่งนะ ในนี้ที่ผมเห็นอยู่ชัดๆเลยก็คือ นี่เลย พี่ข้างรัก แล้วก็ไซเอ้ยแล้วก็ Scientist นี่เลย Scientist Speakerman แล้วก็ Cameraman Cameraman อีกแล้วเนี่ย คนนี้ก็เฮ้ยคนนี้ไม่เคยเห็นนะ แล้วดูเหมือนว่าเขาจะปกติหมดเลยหมดเลยนะไม่เหมือนพวกคนเนี้ย ดูดิร่างกายของเขาแบบ ดูครบส่วนนะดูแบบไม่พังเลย ใส่สีเลือดหมูเหรอ ใส่สูทสีเลือดหมู ไม่เคยเห็นนะคือเห็นแต่ใส่สีดำ โอเคจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะผมอยากมีโลยูทูบสักอันโอเค ขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วยนะครับ